And his name is John C.
โอเคค่ะ ก็ขอกราบสวัสดีสวีดัสทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะคะ มื้อนี้เฮาสิมากินบักค้อจ้า บักค้อ นี่บักค้อ มื้อนี้บ่มีบักพริกเด้อ บักพริกเบิดนะ เฮาขี้คร้านออกไปก็เลยเอาจั่งซี้ละ จั่งใดเฮาก็ต้องถ่าย เพราะว่ามันก็โดนแล้วที่เฮาบ่ได้ถ่ายเนาะ นี่ เดี๋ยวให้เบิ่ง นี่ มาเริ่มกินกันเลย มื้อนี้เฮามากินโชว์เด้อ เฮาก็ห่างหายจาก ASMR มาหลายแล้วล่ะ แต่ว่าก็บ่เป็นหยัง นี่ เฮาสิทำการอืนไปเลย ไผอืนบ่เป็นก็อย่าอืนนะคะ เพราะว่าถ้าอืนบ่เป็น เนี่ย ก็สิมีคนอืนบ่เป็น เพราะว่ามันอืนบ่ลงนะคะ แต่เฮานี่อืนลง เฮาแบบสายอืนอยู่แล้ว เฮาบ่หยำ เพราะว่ามัน นั่นแหละ มันเปรี้ยวแล้วก็มันสิคาคอ ทุกคนก็อย่าลืมระวังกันด้วยนะคะ แซ่บค่ะ แซ่บ มีหอมหัวแดง ที่เฮาหยำ เฮาก็หยำหอมหัวแดงนะคะ บางเทื่อก็หยำตัวนี้นำ บางเทื่อเฮาก็จะคายด้วยนะคะ อืนหลายก็บ่ดีนะคะ กินสามมื้อซ้อนแล้ว อันนี้ขอคายเนาะ มันหลายโพด โอ้ย ส้ม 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 นี่ หัวหอม หอมแดง แซ่บคักอันนี้ กินแล้วต้องแปรงฟัน โอ้ย เหี่ย ส้มมากๆ เลยท่านผู้ชม ต้องมีบักพริกนำแหน่ ค่อยสิแซ่บ ใส่จักหน่อย จักช้อนสองช้อนนี่สิค่อยสิแซ่บเนาะ อันเม็ดใหญ่เฮาก็ต้องคายนะคะ เม็ดน้อยๆ อืนเลย นี่เม็ดน้อยๆ เฮาสิอืน อืนลงไปแล้ว นี่ ตามฤดูกาล กินตามฤดูกาลมันแหละ กลืนไปแล้ว แซ่บๆ ค่ะ แซ่บๆ มื้อนี้คือฝนสิตกนี่ล่ะ ครึ้มเบิดมื้อเลย ดีนะเฮาซักผ้ามื้อวาน ใครถามมึง ไม่มีใครถาม ตอบ อันนี้ก็คือลักษณะเม็ดของมันนะคะ นี่จะคล้ายๆ ลำไย แต่ว่าสีสิต่างกัน ลำไยจะสีดำ อันนี้จะสีน้ำตาลน้ำตาลนะ นี่นี่นี่ กล้องบ่โฟกัสเลยท่านผู้ชม นี่นี่ นี่แหละ แนะนำว่าอย่ากินหลายนะคะ เพราะว่ามันสบายปากลำบากนะคะ เฮาสิมากลืนสองเม็ดพร้อมกันเลย เข้าโกไปแล้วนะคะผม แซ่บๆ หากินหอมแดงเนี่ยแซ่บดี ตักน้ำมาขึ้นมาหลายๆ แล้วก็รินออก เอ้ย ตักขึ้นมาอย่างนั้นก็แล้ว นี่ ส้ม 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 ส้มมากเลยพี่น้อง ส้ม โอเคค่ะ สำหรับช่อง Poy Channel ก็ขอจบลงที่นี่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดไลค์ ดีไลค์เอา มีเบื้องหลังเด้อ
A few moments later.